และสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RiseN Zephyr ก็กลับมาพบกับเกม Planet Zoo Planet Zoo <laughs> นะไม่มีรอเรือนะ คือเอ๊ะเดี๋ยวนะผมลดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเค นั่นคือกลัวมันเสียงเข้าไมค์นะแล้วก็อย่างมันดังเกินไปฮะ <laughs> ผมจะไม่ได้ยินเสียงตัวเอง วันนี้ก็ เจ้าแมลงสาบยักษ์ก็ research ไป1ขั้น แล้วก็มี challenge มา3อันเหรอ ก็คือได้ 1,000 ใช่ไหมพัน1,000 ก็คือปล่อยสัตว์ กลับสู่ ธรรมชาตินะถ้าเราปล่อยไปก็ได้ 1,000 เลย แล้วก็มีคน 800 คนเข้ามาในสวนสัตว์เรา แล้วก็ได้ 4.0 ดาว แต่ผมออกห่างจากกรงก่อนเนาะ <laughs> ก็มีเสียงเนี่ย นี่ฮะหลังจากที่เราเปลี่ยนตรงเนี้ยรูปแบบตรงเนี้ยก็แบบเปลี่ยนตรงเนี้ยก็แบบว่าคนก็มาดูกันแบบมหาศาลเลยนะ คือมันดูหรูแล้วมั้งน่าดูใช่ไหมผมว่าผมควรใส่ ambient sound ลงไปด้วยดีปะนะใช่ไหมใช่ไหมที่แบบมีเสียงนั่นเสียงนี่คลอก็ใส่นะฮะนี่ตรงนี้จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือติดสีด้านนั่นแหละ แล้วก็ตั้งค่าฮะเป็น forest อะไรดี rain forest แล้วกันตรงนี้เหรอตรงนี้ก็เป็น jungle at night เนาะแล้วก็นี่เป็นอะไรดีเป็น South American jungle แล้วกัน อันนี้เหรอเป็น <laughs> fog in the jungle ไหมก็จะได้แบบมี ambient ที่ดีขึ้นนะ มีเสียงก็เรียกอะไรเสียงประกอบคือคนเราเยอะมากเลยฮะตอนนี้แบบ718คน แต่ว่าตรงนี้คนไม่ค่อยมาสนใจซื้อสักเท่าไหร่แฮะแปลกมากเลยหรือว่าเพราะว่าเขารู้สึกว่าการซื้อน้ำตู้อ่ะมันคุ้มกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวผมมาดูภารกิจที่ปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาติแล้วกันนะว่าเราพอจะปล่อยตัวไหนได้บ้าง อันนี้แก่หมดแล้วอ่ะแล้วก็มีที่หนุ่มผมอยากรู้อ่ะว่า มัจิกะเนี่ยนี่ไงปล่อยได้ผมลองปล่อยเลยนะ ได้28แต้มเอง composition ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ปล่อยไปนั่นแหละก็เพื่อจะได้ <laughs> เพื่อที่จะได้ตังค์อะนะนี่ 1,000 บาทคุ้มไหมคุ้มอยู่นะก็อีกหน่อยก็นี้ก็จะกลายเป็นสวนยีราฟแทนแล้ว <laughs> ผมอยากทำสะพานข้ามจริงๆนะเพราะว่าพอมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมคือผมจะขยายมาทางเนี้ยผมจะไม่เอายาวมาทางเนี้ย เนี่ยอยากจะขยายมาทางนี้เนาะแล้วก็ทำแบบสะพานเนี้ยพาดนี้เลยแล้วผมก็จะเหมือนกับว่าย้ายไอ้ตรงเนี้ยมาอยู่ใต้สะพานแทน งั้นต้องทำเป็นเนินขึ้นไปก่อนใช่ไหมทำได้ปะเนี่ยลองคืออันนี้ปะอันนี้คือเป็นเอาไว้เป็นสะพานปะ ได้แค่4เมตรเอง มัน มันขึ้นไม่ได้เนาะใช่ไหม เออ ไม่ได้อะต้องปรับพื้นที่ก่อนเหรอ งั้นผมลองมาต่อทางนี้ก่อนนะ แล้วก็ลองแบบชูสะพานขึ้น เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมไอ้นี่มันบุ๋มบุ๋มลงไป เพราะว่า ผมพลาดใช่ไหม <laughs> เพราะตอนนั้นผมพลาดไปโดนแน่ๆเลย เออ ผม <laughs> เขาเรียกอะไรถมรู เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น flat surface แบบนี้ใช่ไหม ถ้าทำนี้ มันจะเป็นยังไง ขึ้นไหม ไม่ขึ้น อ๋อ ก็ได้จะเป็นแบบแนวเฉียงละมั้ง เป็นสแตมป์แบบนี้ เออ นี่เลย น่าจะดีนะ ปั๊บ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็มันต่อได้ปะ เฮ้ย ต่อขึ้นอย่างนี้ได้นะ อ่ะ ลอง ปึ๊บ จะสูงไปไหม ต่ออีกหน่อย ปึ๊บ <laughs> น่าจะสูงไปแล้วมั้ง เออ แล้วก็เดี๋ยวลองปรับ surface ดู นี่ฮะ ถ้าผมใช้เป็นระดับนี้ ได้ผลปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันชันไปไหม เออ มันดูชันไปเนาะ ดูชันไปมากเลยอ่ะ มันปรับมุมไม่ได้อ่ะ <laughs> ผมว่ามันไม่โอเคแหละ นี่คือปรับ smooth คือชันขนาดนี้ก็เหนื่อยตายอ่ะ บอกเลย งั้นผมยกเลิกดีกว่า เอาออก เอาออก อะ <laughs> เอ้ย เดี๋ยว ผมว่า เออ ย้อน ไอ้ที่ผมกดย้อนนี่คือผมกด control แล้วก็กดตัว Z นะ มันจะเป็นการย้อนการกระทำเนี่ย สุดแล้วแฮะ ทำไม่ได้แล้วอ่ะ ถ้าอย่างนี้ได้ปะ มันจะลบออกใช่ไหม เออ ไม่ได้ลบแฮะ เขาแค่แบบปรับให้มัน smooth อ่ะ <laughs> แล้วไอ้นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเหรอ เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมแวะ say hello VIP แป๊บนึง เขาชื่อ ออกัสติน มิลเลอร์ ฮัลโหล โอเคฮะ ฮัลโหลละ ผม say hello ละ ผมก็ กลับมาทำไอ้นี่ต่อ อยู่ไหนนะ เอาอยู่นี่ เออ แล้วมันยังไงได้มั่งอะนะ มันเป็นจุดนี้ผม มัน ลบออก คือผมจะต้องมีความสามารถในการแบบสร้างอันเนี้ยสูงมากเลยนะ ถ้าจะทำเป็นสะพานแบบนั้นน่ะ ซึ่งถ้าผมทำแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ด้วยนะว่า ทางเดินน่ะ มันจะไต่ขึ้นไปได้ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองเป็นแบบเล็กๆดูก่อน ผมขอเวลาลบไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะ เออ <laughs> ผมลบไอ้3ก้อนนี้ไม่ได้อ่ะ งงมากเลย เดี๋ยวนะ ทำอะไรกับมันได้มั่งอ่ะ ทำให้ใหญ่ขึ้นก่อน แล้วก็ลบได้ปะ นี่ เออ ได้นะ เออ <laughs> โอเค เดี๋ยว ปรับ smooth เหมือนเดิมกัน เราจะต้องแบบค่อยๆทำขึ้นมา ถ้าอันเนี้ยชันไปใช่ไหม ถ้าผมปรับลด เดี๋ยวนะ หันดีๆกัน ปรับลดลงอีกสักหน่อยนึง ต้องประมาณนี้เนาะ เอาตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ มันจะประมาณไหน นี่ไง เอาเบี้ยวอีก อ่ะ ขึ้นอีกหน่อยนึง ก็ขึ้นอีกหน่อยนึง อ่ะ โอเค แล้วก็ทำข้ามไปเลย แบบนี้ เอ๊ะ ไม่สิ ผมจะเอาให้มันล้อมแบบนี้นี่หว่า อ่ะ <laughs> มือลั่นมือลั่น เอาใหม่นะเอาใหม่นะต้องถอยไปอีกคือเล็งยากมากฮะ แบบนี้แบบนี้เออขึ้นเออขึ้นอีกหน่อยนึง เออได้อยู่นะเนาะได้แหละได้แหละก็เฮ้ยผมจะถ้างั้นผมก็ต้องหดกรงลงหน่อยด้วยเนาะเพื่อที่ว่าจะได้รับตรงเนี้ยแต่ว่าก่อนที่จะทำถึงขั้นนั้นนะผมว่าผมควรจะลองเอาทางใส่ดูก่อนด้วยนะ ทำอะไรเดี๋ยวเบี้ยวหมดแล้วต้องแบบค่อยๆปาดไปนะแบบถ้ากดค้างไว้เนี่ยมันก็เหมือนกับไม่ค่อยได้ไงก็ไม่รู้มันชันไปฮะคือแบบหรือท่านใดมีเทคนิคอะไรเนี่ยบอกผมได้เลยนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยถนัด <laughs> การถมดินอย่างนี้ขึ้นมาสักเท่าไหร่อ่ะเออลองประมาณนี้ดูก่อนแล้วก็ลองใส่ทางเดินดู อย่างนี้ใช่ไหมได้ปะเนี่ยเออเขาบอกว่ามันไอ้นี่เกินไปไม่สามารถวางได้ถ้าผมตั้งเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นคิวอย่างนี้เหรอ ถ้าเป็นสะพานอย่างเงี้ยได้นะแต่ว่าเออมันจะเป็นคิวนะใช่ไหมเอออันนี้ก็คือสูงเกินไปแล้ว แสดงว่าทำไม่ได้เออถ้างั้นผมเปลี่ยนเป็นเขาเรียกอะไรใช้เป็นทาง access สำหรับผู้ชมไหมเออมันมีอยู่นะที่ประตูให้ผู้ชมเข้าไปอ่ะน่าจะดีน่าจะดีก็คือเป็นการเหมือนกับเข้าพื้นที่ของสัตว์โดยใช้ไอ้นั่นน่ะ <laughs> โดยใช้ประตูผู้ชมอะเนาะงั้นผมขอลบไอ้นี่แป๊บหนึ่งโอเคเอาล่ะ <laughs> หลังจากที่ทำอะไรก็ไม่รู้มาสักพักหนึ่งแล้วผมก็จะมาดูที่ประตูเนาะต้องมาที่ Habitat เนาะเสร็จแล้วก็ ใช่ปะไม่ดิต้องมาที่ Barrier แล้วก็ อันนี้คืออะไร Track Airlock เหรอ Glass Habitat Gate Building Dome Entrance น่าสนใจนะมันจะเป็น เอาไว้ให้เป็น เอาให้เป็นโดมเข้าไปดูใช่ไหมล่ะ อืมเออแปลกดีเนาะอันนี้ small metal gate wood lock เอ๊ะไม่เห็นมีให้เป็นแบบ access เลยอะดูที่ gate อย่างเดียว นี่ไง gas gate ก็คือเอาให้เดินผ่านอย่างเงี้ย อยากรู้นะว่าทำได้จริงปะเอองั้นผมต้อง box สัตว์ทั้งหมดก่อน box all animal ครับ แล้วก็ edit barrier โดยที่ใส่เป็น guest gate ตรงนี้ใส่เลยไม่ได้เหรอ ต้องห่างอย่างนี้เลยเหรอ obstruct ฮะ ยื่นเข้ามาอย่างนี้ได้ปะเออ แล้วก็ ไอ้นี่ต้องโละออก มันเบี้ยวนะ <laughs> เออ มันเบี้ยวอะแล้วก็เปลี่ยนเป็น กลับมาเปลี่ยนเป็นกระจก อ่ะ โอเค <laughs> ดูเลี้ยวน่าเกลียดมากเลยอะเอ้ยทำไมมันเบี้ยวอย่างเงี้ย ไม่เอาอะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน เออ แล้วก็ใส่ guest gate ไปใหม่ เออ มันต้องตรงๆแบบนี้ดิ แล้วก็ยื่นไม่มากครับ นี่ เหมือนมันล้นมาหน่อยหนึ่งแฮะ อ่ะ เอาใหม่ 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 แล้วก็ค่อยตีเข้าอย่างนี้เนาะ เออ เยี่ยมเลย ทีนี้ก็ เอ๊ะจริงๆควรใส่เป็นคิวก่อนเนาะที่เป็นแบบของคิวอ่ะเอาใหม่นะเอาเป็น path แล้วก็เป็นที่เป็นคิวแบบนี้ก่อนเพื่อที่ว่าจะได้เป็น จะได้ต่อคิวก่อนก็ใส่เป็น guest gate แบบนี้ครับ ก็เป็น barrier มาแบบนี้ สวยงามคือผมเข้าใจว่าไอ้เจ้าพวกน้องบัฟกับยีราฟเนี่ยเราสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ใช่ไหมแล้วก็ path ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะก็คือเป็น path ต่อได้เลยเหรอได้จริงปะอ่ะลองแบบนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็ลอง unbox animal ดู เราต้องมาตั้งค่าใช่ไหมผมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก่อนเนาะ เปลี่ยนไหมเนี่ย ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะแล้วมันจะใช้งานยังไงต่อล่ะเนี่ย แต่ผมว่าจริงๆมันจะต้องมีทางเดินเนาะใช่ไหมอ่ะลองต่อทางเดินเข้าไปก็ได้ใช้เป็นสีนี้อ่ะผมลองแค่นี้ดู <laughs> มันอันตรายนะ เออ ดูแล้วผมว่า ไม่น่าใช่อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะลองแบบนี้ดูเห็นนะไอ้นี่มัน <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ลองผมลองปรับดูก่อน ไม่มีผลอะไรแฮะ ผมย้อนกลับไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวแก้แปลกจังเลยอะถ้าใครมี ข้อมูลว่าไอเนี่ยทำยังไงนะบอกผมได้เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวรั้วหายหมดเลยอ้าวโอ้นี่ต้องมาตั้งใหม่หมดเลยเหรอเนี่ยมันมีคำสั่ง copy ป่ะเดี๋ยวผม <laughs> ขอตั้ง <laughs> ทีวีแป๊บนึงนะเดี๋ยวมุมนี้ผมต้องปรับใหม่ด้วยเพราะว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยฮะคนเราก็จะไม่สามารถใช้งานพื้นที่ตรงนี้ได้เดี๋ยวก็มาดูอีกทีนึงว่าจะปรับเป็นอะไรนะหรืออาจจะทำรั้วเข้าไปอย่างนี้เลยไหม แต่มันจะใช้งานได้หรือเปล่าเถอะ <laughs> เอ้ยไอ้นี่ผมหลุดเข้าไปข้างในอ่ะเดี๋ยวนะตอนแรกมันไม่ได้อยู่ข้างในไม่ใช่เหรอดึงออกมาอะนะมาแต่จอ ให้ตายเถอะ คือเกมเนี้ยเขาสามารถ แต่งได้ละเอียดมากเลยไงก็เลย เวลาถ้าหยิบไม่ดีนะ ก็คือแบบเลือกไม่ดีอ่ะมันก็จะมาแค่เฉพาะชิ้นเลย ไอ้ตรงนี้ก็หลุดเข้าไปเหมือนกันแฮะอ่ะเอาอีกแล้ว กลายเป็นว่าตรงนี้กลายเป็นที่หลับนอนของน้องบัฟซะงั้นน่ะผมตั้งใจว่าจะเอามาเป็นที่นอนของน้องยีราฟนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว เป็นที่ยีราฟเอ้ยเป็นที่บัฟแต่เปิดของยีราฟซะงั้นน่ะโอเคผมก็ซ่อม <laughs> จอหมดละแต่แปลกนะทำไมเขาถึงไม่มาเติมอาหารน่ะ ไม่เข้าใจแฮะเพราะว่าคนเราไม่พออีกแล้วเหรอจริงๆสตาฟเราเนี่ยผมว่าพอแล้วนะออกจะเยอะเกินไปซะด้วยซ้ำ ผมอัปเกรดแล้วกันอัปเกรดสตาฟดีกว่า เพื่อให้เขามีคุณภาพมากขึ้นนะไม่เน้นจ้างเพิ่มฮะเน้นอัปเกรดเอาละผมจะมาตั้งเป็น น้ำพุแถวนี้ดีปะน่าสนใจนะเดี๋ยวดูก่อนว่า <laughs> โอเค เรา research อันนี้ครบละ เดี๋ยวนะ ผม research เพิ่มกัน เป็นน้ำพุดีไหมเรามีน้ำพุหรือยัง Special Effect มีแต่รูปปั้น แล้วก็ไฟที่ยังเหมือนเดิม แล้วก็สิ่งก่อสร้างที่ดูแล้วไม่มีของน้ำพุเลย คงจะยังทำน้ำพุไม่ได้ละมั้ง ถ้าผมลองดู รูปปั้นไปไหนแหละ ลองกดออกมาดูดีไหม สิงโตอะไรเงี้ย <laughs> บอกว่าสิงโตแต่ตัวเองกดหมีขึ้นมา น่ารักมากเลยอ่ะ คือตัวไม่ใหญ่นะ นี่ โอ้ย น่ารักจังเลย ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ ตัวนิดเดียว แต่ว่า ไอ้ตรงเนี้ยผม ย้าย info มาได้ปะ ย้าย info มาดีกว่า แต่ว่าย้ายไอ้เจ้าพวกนี้ออกก่อน คือแปลกมากเลยที่เขาไม่ snap กับอะไร แล้วก็ย้ายออกมาอีกทางนี้ อันนี้น่าจะต้องมาทางนี้แทนแล้วล่ะ วางไว้ตรงนี้เลย โอเค แล้วผมจะลองย้าย info อันนี้คือ information นะ มันเป็นกรุ๊ปได้ปะ ขอนิดนึงอ่ะ ไม่ได้เลยเหรอ ถ้าหันมาทางนี้อ่ะ ไม่ได้เลย จริงๆผมว่ามุมเนี้ยเหมาะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ ก็ไว้ที่เดิมเลย <laughs> ไว้ที่เดิมเลยก่อน พอจัดอย่างนี้แล้วมันก็โล่งตรงนี้อ่ะ ผมก็จัดสวนไปก็เท่านั้น เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกัน ตอนนี้เราก็มีเงินตั้ง 43,000 แล้วนะ ก็ไอตัว กรงสำหรับน้องบัฟกับน้องยีราฟเนี่ย ผมว่าคงจะต้องแยกกรงกันดีกว่า เพื่อที่ว่าจะได้หมดปัญหาเรื่องพื้นที่นะ และทีเนี้ยผมอยากรู้จังเลยว่าทำไม staff เขาถึงไม่มาใส่อาหารสักทีล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น นะ ผมลืมไอ้นี่นี่หว่าใช่ไหม ลืมปรับให้แมลงสาบยักษ์อ่ะ ตู้แมลงสาบยักษ์ <laughs> ลืมปรับ layout ฮะ นี่เราก็ research ไปให้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว ก็ใส่ layout นู่นใส่ layout นี่ แล้วก็ดูประชากร โอ้ ตัวนี้ <laughs> มีแค่อย่างละตัว ก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ น่าจะยังไม่ใช่ช่วงเพาะพันธุ์ของเขาอะนะ ว้าว ดูอีน่ากลัวของเราสิ ดูดีนะ ดูดีเลย หล่อ หล่อเรา มี VIP มาเพิ่มครับ ผมอ่านไม่ออก <laughs> GG Solus เหรอ GG Solus 6 ก็ say hello ไป เอ๊ะ มันดูมีอะไรแปลกๆนะ ผมว่าไอ้ชุดนี้ผมก็จัดแล้วนี่ ทำไมมันดูเหมือนมันหลุด เหมือนกับไอ้ตรงนั้นเลยอะ ไอ้ตรงป้ายกับไอ้ตัวที่โดเนทอะเนาะ แปลกมากเลย เอ๊ะ หรือว่าผมจะทำเป็นไอ้นี่ดี อะไรนะ ไอ้รถอะ รถนำเที่ยว ที่เป็น อยู่ไหนนะ ที่เป็นเนี่ย Transport Light เนี่ย เฮ้ย น่าสนใจนะ นี่เลยเนี่ย มาขึ้นตรงนี้ไง ใช่ไหม แล้วก็วน <laughs> วนไปไหน วนมานี่แหละ วนเพื่ออะไรก่อน นะ เดี๋ยวดูนะ แป๊บนึง ถ้าเราจะวน เราก็วน หรือจะขึ้นทางนี้ดี ขึ้นตรงเนี้ย นี่เนี่ย ขึ้นตรงนี้เหรอ ใช่ไหม แล้วก็ วนมาทางนี้ แล้วก็วน สวนสัตว์เรามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ วนเพื่อ เดี๋ยวนะ เพิ่งเห็นว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ ผมขอทำให้มันเท่ากันอีกทีนึงก่อนนะ <laughs> ดูดิ เป็นรูเจาะ ทำซ้ำ ทำซ้ำ โอเค โอเค ผมแยกกรงแล้วกัน ผมจะแยกกรงของยีราฟกับ น้องบัฟออกจากกันแล้วนะ จริงๆมันน่าจะก๊อปกันได้เนาะ ก๊อปกรงอะ ต้องเป็นกระจก ทางจะแคบไปปะเนี่ย ผมควรปรับให้เป็น สัก8ดีกว่า ปรับทางเนี่ยให้เป็น8 เดี๋ยว ไม่ได้เหรอ มันคลิกเพื่อ edit ได้ไหม นี่ไงก็ edit ได้นะ เดี๋ยว อ๋อ แต่ก็จะเป็นการ สร้างใหม่ มันปรับเลยไม่ได้ มันก็ต้องโละออกก่อนอย่างนั้นเหรอ โละก็ได้ นี่ โอเค พอขยายขึ้นปุ๊บ เราก็ทำกรงเพิ่มเลย ตั้งกรงให้ยีราฟ เอ๊ะ เป็นกรงของยีราฟหรือเป็นกรงของน้องบัฟดี หรือว่าเป็นสัตว์ชนิดอื่นไปเลย ไม่อะ ทำกรงยีราฟดีกว่า เอาแบบกว้างๆ เพราะว่าจริงๆแล้วน้องบัฟเขาก็อยู่ของเขาได้แล้วนะ ผมจะให้เลยมาอีกประมาณนี้ แล้วก็ angle snap ได้ปะ นี่ กว้างไปไหมเนี่ย ประมาณนี้ <laughs> กว้างไปปะเนี่ย <laughs> ลองดูกัน โอเค พื้นที่กี่ตารางเมตรเนี่ย เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นกี่ตารางเมตรอะ ต้องใส่ประตูก่อนแน่ๆเลย นะ น่าจะให้ใส่ประตูก่อน โอเค อ่าฮะ ไหนดูซิ พื้นที่ 3,964 ตารางเมตร เยี่ยมเลย เดี๋ยวผมต่อทางก่อนนะ ต่อมาทางนี้ แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวได้ปะ เลี้ยวหักศอก เฮ้ย เลี้ยวหักศอกไม่ได้ ต้อง อึ๊บ โอเค เว้าหน่อย เว้าหน่อย ไม่เป็นไร อึ๊บ ขยับมา อึ๊บ ต่อ เลี้ยว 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 ออฟซักอ่ะ มันต้องเป็นสามเหลี่ยม อ่ะ สามเหลี่ยมก็ได้ อ่ะ โอเค โอเค แล้วก็ย้ายน้องจีราฟมานะ เริ่มจากย้ายไอ้เนี่ยไปเลย ย้ายไปก่อน เอาของยีราฟเนี่ยย้ายไป แล้วก็ย้ายที่แบบน้องกำลังกินอยู่ด้วย <laughs> ใจร้ายปะ ผมใจร้ายนะ นี่ แล้วก็ใส่เป็น hard shelter ทางนี้เนาะ hard shelter hard shelter ใหญ่ปะ เอาแบบนี้เลย 1,000 กว่าเนี่ย เอาไว้มุม มันมีทางเข้ากี่ด้าน ถ้างั้นก็ต้อง อยู่ตรงกลางอย่างนั้นเหรอ เพื่อที่ว่าน้องจะได้เข้าออกอย่างนี้ได้นะ โอเคนะ ชิดรั้วพอดีเลยแหละ แล้วก็มา box ยีราฟ ก็คือเอายีราฟใส่กล่องครับ มี3ตัว จึ๊บ อ้าว ไม่ดิ โอเค move อ๋อ ใช้คำสั่ง move ทางนี้แล้วกัน เดี๋ยวทาง พนักงานของเราเขาก็จะวิ่งมาฮะ นี่ฮะ วิ่งมาแล้ว <laughs> วิ่งมาแต่ไกลเลย วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาเพื่อย้ายยีราฟไปกรงนู้นนะ <laughs> ดู วิ่งมาด้วยความเร็วสูงเลย ผม อ่ะ โอเค โอเค อ่ะ โอเค รู้แล้วว่า เสร็จแล้ว ผมเช็ค staff ก่อนนะว่า ภารโรงของเราเนี่ยเป็นไงมั่ง โอเคเลย หลังจากที่เราอัปเกรดความสามารถให้เขาไปนะ ผมอัพอีกได้ปะ เพราะว่ามันโอเคอยู่นะ สำหรับ เงินของเราอะ เนี่ย ค่า staff เราก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ เรามีจำนวนน้อยแต่ว่า staff เราอะเก่ง ไงล่ะ เน้นคุณภาพ <laughs> โอเคเลยล่ะ ย้ายมาที่กรงนี้ จะได้เป็นกรงจริงๆของนายสักทีเนี่ย ดีไหมยีราฟ ขอดูสักหน่อยแล้วกันนะว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าแก๊สลองเนี่ยมี grass เนี่ยลองอ่ะมีเยอะเกินไป แล้วเขาชอบซอย งั้นผมต้องเอาซอยมาแทนที่เนาะ เป็นซอย ซอยนะซอย นี่ไงซอย โอ้โห กว้างจัง กดสักทีหนึ่งก็น่าจะได้แล้วมั้ง หมับเขาให้ อึบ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  อึบ อึบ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  อืมอืม อืมอืมอีก อีก อีก เป็นลานดินไปเลยไป ขยับอีกไหมเนี่ย ได้ปะ ต้องมากินทางนู้นแล้วอ่ะ โอเค พอดี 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 พอดีแล้ว พอดี พื้นที่ก็โอเคแล้วเห็นไหมฮะ แบบ 3,844 ตารางเมตรเลยนะ จากที่เขาต้องการแค่ 1,900 แล้วก็ไม่ต้องการน้ำ coverage ก็ควรจะมีบ้าง ส่วนของเล่น entertainment เนี่ย ก็ต้องมีนะ ต้องใส่ของเล่นลงไปเพิ่มจริงๆแหละ โอเค ก็มาที่ Habitat แล้วก็ ตั้งฟิลเตอร์เป็น giraffe นะ เขาไม่ใช่ giraffe เฉยๆซะด้วย ผม reset filter ก่อน เขาเป็นไอ้นี่เนาะ ลืมแล้ว เขาเป็นอะไร giraffe นะ เขาเป็น reticulate giraffe reticulate giraffe นี่ไง พอเรามี hard shelter ให้อย่างเงี้ย ผมก็ต้องใส่ ที่หลับที่นอนให้เขา สีเขียวปะ เขาจะชอบสีเขียวหรือสีอันนี้มากกว่ากัน ไม่เป็นไร ผมใส่ไปเถอะ ใส่ไว้ใน เผื่อเป็นในอนาคตด้วยนะ เขาต้อง cooler ด้วยเหรอ อุณหภูมิมีผลด้วยใช่ไหม เขาบอกไหม ไม่พูดถึงอุณหภูมิแฮะ เอาของเล่นก่อนละกัน ของเล่น วางเป็นนี่ โอ้ วางทีหนึ่ง 91 เลยเหรอ ก็โอเคนะ แล้วก็วางนี่เนาะ สปริงเกอร์ 100 เลยอะ เอาวาง3จุด แล้วก็น่าจะต้องปรับคุณภาพอาหารเพิ่ม เดี๋ยวผมวางอ่างน้ำก่อน ที่กินน้ำเล็กไปหน่อยเนี่ย แต่อันนี้มัน300โอ้นิดเดียวเองอะ550อะไรเนี่ย แพงซะเปล่า นี่แล้วกัน ตั้งไว้แบบนี้ ไว้2จุด เดี๋ยวผมก็จะใส่ ต้นไม้ลงไปเพิ่มด้วย มันเลือกเป็นสปีชีส์ไม่ได้เนาะ ผมชอบต้นนี้มากอะ <laughs> ต้นเดียวอยู่เอาบอกเลย แต่มันเวอร์ไปครับ มันเวอร์ไป ตั้งไว้กับที่ให้น้องเคี้ยวอ่ะ น่าจะชอบมั้ง เช็คก่อนนะ เช็คก่อน ว่ามี อะไรที่น้องเขาไม่ชอบหรือเปล่า โอเค ต้นนี้น้องเขาชอบ ผมใส่เป็นพุ่มเสริมให้แล้วกัน นี่ ชอบไหม ชอบ ชอบอยู่ชอบ เป็นสักพุ่มเล็กๆ ใกล้ๆกับต้นไม้ นี่ เป็นไง แล้วก็มีพุ่มเตี้ยกว่านี้อีกไหม อันนี้พุ่มหนาไปนะ อันนี้เอาไว้แบบเกาะกำแพงหรือเปล่า พุ่มเล็กๆ เล็กๆ ไม่ชอบแฮะ พุ่มเล็กแบบนั้นเขาไม่ชอบ อันเนี้ย อันนี้ได้ โอเค เพิ่มสีเขียวให้กับพื้นที่ครับ โอเค โอเคเลยนะ ดูร่มรื่นขึ้นเยอะเลย <laughs> ผู้คนน่าจะชอบ แต่ป้ายยีราฟเนี่ย มันดันอยู่ฝั่งนี้นะ ถ้าขยับจะเป็นยังไงนะ อันนี้เตือนเยอะจังเลยอ่ะ อ๋อ เขาบอกว่าไอ้ป้ายที่เราตั้งไว้เนี่ย มันไกลเกินกว่า เนี่ย ไกลเกินกว่ารั้วที่เรากำหนดไว้ ก็เดี๋ยวจะย้ายไง อย่าเพิ่งเร่งเราสิ ฉันเพิ่งทำกรงยีราฟเสร็จนะ เอ้ย New World Team เราจะเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ทีมของ Staff อะให้มันดูหรูหราหมาเห่ามากขึ้น ตัวไวรัสตัวนี้เราโอเคแล้ว ก็ให้วิจัยเพิ่มไปอีกนะ แล้วเดี๋ยวผมย้ายไอ้นี่เลย <laughs> เอาอีกแล้ว ย้ายมาแต่จออีกแล้ว ฉันละเกียดจริงๆเลยนะ ระบบอันเนี้ยของนายเนี่ย นี่ มีตรงไหนอีกไหม ที่เป็นยีราฟนะ ที่เป็นยีราฟ นี่ไง ขยะเริ่มล้นแน่ เดี๋ยวผมต้องจ้างภารโรงเพิ่มจริงๆแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้ดีไม่บาด้วยซะงั้นน่ะ โอเค โห ดูดิ คือแบบล้มแล้วอ่ะ ก็ไม่มีใครมาจัดการนะ ลำโพงไม่มาด้วยแก ต้องไปดึงลำโพงกลับมาด้วยนะ นี่แหละครับ เป็นข้อเสียที่ว่าถ้าเราไม่ snap ดีๆอ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยย้ายพร้อมกันไปเลย <laughs> ไม่เสียเวลา หมุนมาทางนี้ ก็วางก่อน แล้วก็ค่อยจัดอีกทีหนึ่ง ป้ายเรามีตรงนี้แล้วเนาะ ก็เพิ่มมุมนี้แล้วกัน ไกลไปไหมอ่ะ no power แฮะ ต้องสร้างไอ้นั่นใหม่อ่ะ ก็โอเคเลย เหมาะพอดีเลย ผมกะว่าผมจะ ลองโซลาร์เซลล์อยู่พอดีเลย ย้ายป้ายยีราฟตัวนี้มาด้วยนะ โอเค เรามีถังขยะแบบใหม่แล้ว เป็นแบบนี้เลย New World Bin นี่ดูดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวผมว่าผม อยากจะไปโละออก นี่ไง พอดีเลยเนี่ย <laughs> โละโละ ไป <laughs> นายถูกไล่ออก <laughs> วางถังขยะใหม่ วางอันใหม่ลงไป แล้วก็ที่โดเนท สำคัญมากฮะ ที่โดเนทเนี่ย เป็น ถ้าจะเป็นแหล่งรายได้หลักของเราเลย โอเค